ผู้บริหารมักจะบ่นว่าตัวเองไม่มีเวลา มีทางเดียวที่ทำให้ผู้บริหารมีเวลาคือทำให้เพื่อนร่วมงานเก่งขึ้น ไม่มีทางอื่น ไม่มีทางอื่น และผม มองไปข้างหน้าทันทีที่ผมลุกจากตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนประโยคแรกที่จะได้ยินคือ ผู้อำนวยการคิดเร็วตามไม่ทัน ผมก็ไม่ได้ว่านะฮะมันเป็นสัจธรรม ผมก็ต้องทำให้พวกเธอคิดทัน มันเป็นความเห็นแก่ตัวผมเลยทุ่มเททุกอย่างเพราะผมเห็นแก่ตัว เอางี้ก่อนเลยนะ ถ้าเห็นแก่ประเทศชาติเนี่ยผมคิดว่าเราทำทิ้งๆขว้างๆเยอะแยะไปหมดอ่ะ <laughs> ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นพวกเราต้องเก่งขึ้นทันทีมาวันนี้เก่งขึ้นวันนี้พรุ่งนี้เก่งขึ้นอีกนิดนึงพรุ่งนี้เก่งขึ้นอีกนิดนึงผมก็เบาไปทีละนิดเบาไปทีละนิดเบาไปทีละนิด นะครับอันนี้เรื่องที่หนึ่งเลยเรื่องที่สองผมท้าทายเลยว่าอุปกรณ์ประจำตัวของเราคือมือถือ มือถือทุกคนที่เข้ากลุ่มไลน์แล้วจะเป็นอุปกรณ์การเรียน ช่วงที่ผมให้เราทำโจทย์ส่วนตัวให้เราอยู่กับมือถือของใครของท่านเลย ไม่ต้องไปสนใจคนอื่น แต่ถึงเวลามาแลกเราก็มาแลกกันแถวๆหน้ารูปตรงนี้นะครับ ทำไมไม่ใช้ PowerPoint เพราะผมก็ว่า PowerPoint นั้นเป็นกำแพงที่ผมต้องทุบให้ทิ้ง เป็นกำแพงที่สอง กำแพงแห่งแรกคือมีแต่ถูกกับผิดเนาะ กำแพงที่สองผมทุบ PowerPoint ทิ้งเพราะว่าไม่งั้นคนจะรู้สึกว่าก๊อป PowerPoint ไปก็จบ นะครับก็เลยอันนี้มันก็เป็นความตั้งใจเนาะ เพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้เนี่ยเราจะมีระบบซ้อนระบบครับ คุณอุทัยวันดูกับมือถือของตัวเองอันนั้นเป็นระบบย่อยสุดฉันกับมือถือของฉัน เมื่อเกิดมาแลกกันในกลุ่มมี17คน มันก็จะเป็นความคิดหลากหลายเริ่มเบ่งบานแล้วเนาะ แล้วเวลาได้งานกลับไปเขียนในสมุดการบ้าน สมุดการบ้านนั้นเป็นส่วนที่สำคัญกว่าผมพูด เพราะเป็นส่วนที่ผมรู้ว่าใคร ไปได้ถึงไหน และเขาจะไปได้ไกลอีกแค่ไหน เป็นวิธีการที่หมอคนหนึ่งไปเรียนมานุษยวิทยาได้ประกาศนียบัตรจากมหาวิทยาลัยอัมสเตอร์ดัมมา ผมยังเก็บสมุดการบ้านที่เขาตรวจไว้ เมืองไทยไม่ทำผมไม่ว่า แต่ ท่านใดไม่มีสมุดการบ้านท่านจะได้แค่ know what แต่ถ้ามีสมุดการบ้านท่านจะได้ know why และตอนสุดท้ายคือ why me ทำไมต้องเป็นฉัน นะฮะอันนี้ก็เป็นวิธีคิดตรงนี้เนาะ คราวนี้ผมอยากให้เราสนุกกับการมามุงดูอะไรกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ เราจะไม่นั่งติดเก้าอี้เกิน10 นาทีนะฮะเราจะสลับกันลุกมาลองดูตรงนี้นิดเดียวครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตรงนี้เนาะ นะครับ ขอโทษนะครับเนื่องจากว่า มันมีข้อจำกัดตรงนี้นิดหนึ่งทำไมเรื่องนี้มันถึงได้สำคัญ เราประชุมกัน1 ชั่วโมงไม่เกิดกระดาษออกมาสัก1 แผ่นนะฮะ Minute of meeting เป็นภาษาลาตินมาจากคำว่า minuta คนเวียดนามประชุมเสร็จถ้าไม่มีสรุป minuta เขาจะไม่ลุกจากโต๊ะประชุม แต่ของเราประชุม1 ชั่วโมง1 หน้าผมไม่เคยเห็นเลย หายเลย และที่เสียเวลาเสียอะไรกันมานะความจำของคนเรามันมีจำกัดเนาะ เดี๋ยวผมจะส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์ว่า minuta หรือ minute of the meeting เนี่ยมันจะสรุปเลยประเด็นสำคัญคืออะไรวันนี้มาประชุมเพื่ออะไร ใครต้องไปทำอะไรอย่างไรแค่นี้ก็ตกมาตายแล้ว minuta เขียนเป็นภาษาอังกฤษคำว่านาทีคำเดียวกัน minute เห็นไหมแค่พูดตรงนี้ผมคิดว่าชีวิตทั้งชีวิตเรานี้มันวนไปกลับไปอยู่ที่เก่าเลย แล้วที่น่าตกใจคือคนบันทึกการประชุมมีจำนวนน้อยลงกว่าเมื่อปี 2540 ยังเห็นได้ชัด เขาไม่ได้ตายไปไหนแต่งานบริหารมันทำให้คนต่างๆเหล่านี้เขาไม่มีเวลามานั่งบันทึก แล้วก็เหลือคนที่จะพอเจียดเวลาได้ไม่กี่คน เพราะนั้นทักษะพวกนี้มันเป็นผมคิดว่ามันเป็นนิดเลยนะ ใช่ไหมครับ เพราะนั้นบางทีที่ผมบ่นอ่ะหนึ่งชั่วโมงไม่เห็นมีอะไรเลยผมก็บันทึกให้ไปเองแล้วอ่านเข้าใจใน1 นาทีเนี่ย คนทำได้คนนั้นคือ magic ฮะ เวทมนต์ magic เนี่ยภาษาอังกฤษแปลว่าเวทมนต์ภาษาไทยแปลว่ามายากลด้วยวันนี้ผมจะมาถ่ายทอด magic ให้ ผมไม่ได้มาถ่ายทอด know what ให้ ผมจะให้เธอ เสกใบมะขามให้กลายเป็นกระรอกให้ได้ ทำได้ นะฮะทำได้นะครับคราวนี้เนี่ยเราไปดูนะครับพอเรา ไม่ได้คุยกันจริงๆแล้วเนี่ยเราเสียโอกาสเรื่องของการระบุผลลัพธ์ที่ชัดเจนครับไปไปมาก็ยิ่งงงกันเข้าไปใหญ่เลยแล้วตอนหลังเราจะมา คาดหวังกันในสิ่งที่เราไม่ได้ตกลงกันไว้ พูดกันคนละม้วนมึงกันบ้างอะไรบ้าง แล้วที่ผมว่าเสียมากที่สุดเลยคือความร่วมมือครับ ความร่วมมือไม่ได้เกิดจากปาก ความร่วมมือเกิดจากความชัดเจน ถ้าเราไปดูหน้าสุดท้ายเราเรียกว่าวิธีคิดที่มีตรรกะมันถึงจะเกิดความร่วมมือไม่มีใครอยากจะร่วมมือกับคนที่ทำแล้วไม่เห็นผลนะใช่ไหมครับ เห็นไหม เนี่ยเราดูเราหมดไปแค่ไหน ฉะนั้นเนี่ยหลักสูตรที่เรียกว่า Notetaker เนี่ยเราเรียก Notetaker ได้นะครับ แต่ผมว่าปรากฏการณ์ของพวกเราคือ งานที่เราเจอนี่มันวันวันหนึ่งมันเมามากเลยนะฮะ ถ้าเราไม่ คิดที่เป็นระบบเนี่ยเราจะเมาแบบนี้ทุกวัน แล้วตื่นเช้ามายังไม่หายเมาก็ต้องเมาต่อ เมางาน เพราะนั้นถามดูว่าความเห็นแก่ตัวของผมมันน่าจะเกิดประโยชน์ต่อเธอบ้าง ใช่ไหม อย่างน้อยมันก็ทำให้เราหายเมาอันที่หนึ่งเลยเนาะ อย่างที่สองก็คือเรามีกระดาษ ผู้บังคับบัญชาอ่านได้ใน1 นาทีปั๊บโอ้โหเขาจะเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลย ใช่ไหมครับอย่างที่สามความร่วมมือมันจะลอยมา ถ้ามีโอกาสผมจะต่อว่าหลักสูตรที่ผมได้จาก Harvard Business School เรื่อง Negotiation น่ะเขาสอนอะไร เห็นไหมครับว่าอันนี้มันไม่ใช่หลักสูตรธรรมดาธรรมดาแต่เรา ต้องทำให้มันไม่ธรรมดาเราต้องทำให้ที่นี่มันเป็น คอมพิวเตอร์ควอนตัม15 เครื่องในโลกนี้มีแค่20 เครื่องอยู่ในห้องนี้17 เครื่อง แต่1เครื่องเป็นของ Google นะ เครื่องที่2อาจจะเป็นของหูเว่ยหรือเว่ยป๋อก็ได้ใช่ไหมอันนี้ก็จะไปรู้เพราะฉะนั้น พวกนี้มันดักเราได้หมดแล้วนะครับ อันนี้ถัดไปตรงนี้นิดนึงครับนี่คือคำอธิบายที่สำคัญที่สุดเลยครับขออนุญาตชี้ตรงนี้นะ เราอยากได้ Notetaker ใช่ไหม Notetaker คือ ปากแม่น้ำที่จะไปออกมหาสมุทรคุณไปหาความร่วมมือได้หมดเลยถ้าคุณมี Note Taking แต่แม่น้ำกว่ามันจะไหลจากต้นน้ำน่านไปถึงปากอ่าวไทยเนี่ย มันต้องมีการฟังโดยไม่ด่วนตัดสินดีกว่า การฟังอย่างมีวิจารณญาณหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่มีตรงนี้มันก็ไม่มีที่คิดเป็นระบบฮะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่า Input มันคืออะไร Data มันคืออะไรใช่ไหม เพราะนั้นถ้าจะพูดถึง Note Taker มันเป็นปลายน้ำฮะ บางคนไปไม่ถึงอยู่แค่ System Thinking แต่ System Thinking นี้มันเป็นคลองไปทั่ว โอ้ผมว่าก็เกิดคุณูปการนะใช่ไหมแค่คุณคิดเป็นระบบแล้ววันนี้คุณไปทำทุกคนเนี่ยอยู่ในระบบมากกว่าหนึ่งระบบแต่ละวันกลับเป็นแม่ก็ต้องเป็นหนึ่งระบบใช่ไหมเป็นภรรยาก็อีกหนึ่งระบบ